โปรเจคเตอร์สำหรับดูหนัง Triple Laser ความละเอียด 4K UHD ในงบประมาณบวกลบ 30,000 มีตัวไหนน่าสนใจบ้าง ลองมาดูกันครับ
Tunn Gadgets สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาลองทำอะไรแปลกๆกันดูดีกว่า มันคือการเล่นแบบ Wall Box นะครับ ก็คือเป็นการนำโปรเจคเตอร์3รุ่นนะครับ มาวางเรียงต่อกันอยู่ในซีนเดียวกัน เพื่อให้ได้ภาพน่าจะแบนมากกว่า 2.35 ต่อ 1 แต่ว่าเราจะได้เทียบไปเลยครับว่าแต่ละตัวให้สีสันแบบไหน ตอนนี้ดูอมม่วงนะครับ เพราะว่าทั้ง 3 ตัวเป็น Triple Laser หมดเลย เริ่มตั้งแต่ตัวแรก Vidda C1 นะครับ Triple Laser ตัวที่ 2 นะครับเป็น JMGO N1S 4K นะครับ แล้วก็ตัวล่าสุดเป็น Vidda M2 Pro จากที่เห็นนะครับ Throw Ratio ทั้ง 3 ตัวนี้ก็จะต่างกันอยู่
Vidda M2 Pro Throw Ratio 1.0 ต่อ 1 มันจึงสามารถวางได้ใกล้จอที่สุด
ในขนาดของจอที่เท่ากับตัวอื่น
ส่วน N1S แล้วก็ C1 เนี่ยจะเป็น 1.2 ต่อ 1 นะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟนะครับ เราจะปรับจูนในเรื่องของอุณหภูมิสีนิดนึง เพื่อสีจะได้ใกล้เคียงกับที่ตาเห็นที่สุดนะครับ ผมปรับ Image เป็น Bright Light ตัวที่ 2 เป็นเมนูของ JMGO นะครับ Image Mode นะครับ เป็น Bright Color นะครับ ก็น่าจะเป็นโหมดที่สว่างที่สุด อันนี้เราไม่ได้ดูเรื่องคมชัดนะฮะ เราดูในเรื่องของความสว่างก่อนนะครับ ไปที่ Setting นะ ไป Image เป็น Bright Light นะครับ เหมือนกันเลย ดูจากตาก็ต้องยอมรับครับว่าตัวที่น่าจะดูสว่างที่สุดในสายตาผมก็คือ Vidda C1 ซึ่งเป็นรุ่นตั้งแต่ปี 2023 ตัวต่อมาคือ M2 Pro แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ N1S อันนี้ถ่ายแบบ Real Time นะครับ ไม่มีการตัดต่อรูปภาพใดๆ มีแต่การปรับอุณหภูมิสีเพื่อให้การถ่ายภาพ Triple Laser เนี่ยใกล้เคียงกับที่ตาเห็นที่สุด
Search คำว่า White Screen นะครับ
เดี๋ยวจะมีการวัดค่าความสว่างด้วยอุปกรณ์วัดความสว่าง ผมจะไม่นับไม่วัด 9 จุด ผมจะวัดแค่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน 1,440 1,430 กว่าแล้ว โอเค ก็ตีว่า 1,430 แล้วกันนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ N1S วัดได้ 970 ประมาณนี้ 980 แล้วกัน อ่ะ โอเค ตัวนี้นะครับ N1S แล้วก็ M2 Pro วัดได้ 1,417 ทีนี้ในเรื่องความสว่างเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่า M2 Pro เนี่ยใกล้เคียงกับ N1S เหตุผลที่ M2 Pro เนี่ยตัวเลขมันดูต่างกันก็จริงนะครับ แต่ M2 Pro เนี่ยฉายใกล้จอกว่า N1S อยู่ประมาณ 10-15 เซนนะครับ แต่ C1 เนี่ยตาม spec sheet เนี่ยมันคือแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ มันคือ 350 CVA lumen โดยคร่าวๆนะครับ โหมด Bright Light มันเป็นโหมดที่เราเนี่ยแทบไม่ได้ใช้ดูหนังอยู่แล้วนะครับ ต้องยอมรับแล้วกัน แล้วทีนี้เรามาดูความสวยงามของภาพดีกว่านะครับ ในคอนเทนต์หลากหลายกัน
เริ่มที่ Vidda C1 ผมปรับเป็น Cinema Mode
ออกเหลืองนิดๆนะครับ JMGO ผมปรับเป็น Movie Standard Vidda M2 Pro ปรับเป็น Cinema นะครับ โอ้ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า C1 เนี่ยติดเหลืองมากเลยครับ ทีนี้ทั้ง 3 ตัวเนี่ยถือว่าอยู่ในโหมดของการดูภาพยนตร์หมดแล้วนะครับ เป็นค่า default หรือค่า standard โรงงานนะครับ เราไม่ได้มีการปรับจูนใดๆทั้งสิ้นนะครับ สิ่งที่เราปรับจูนครั้งนี้มีอย่างเดียวคืออุณหภูมิสีที่อยู่ในกล้องมือถือ เพื่อให้มันแสดงภาพได้ใกล้เคียงกับที่ตาเห็นที่สุด ตอนนี้นะครับ ISO เป็น 125 Speed Shutter อยู่ที่ 1/60 โปรเจคเตอร์ทั้ง 3 รุ่นนะครับ เป็น Triple Laser เป็น RGB นะ3ตัวนะครับ ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของ Speckle Noise ตอนนี้เรา test ด้วยจอ ALR Black Crystal High Gain ของ XY Screen นะครับ ค่า gain อยู่ที่ 1.5 1.6 แต่ว่าสิ่งที่มันเหนือกว่าจอขาวก็คือมันยังให้ Contrast ที่ดำลึกกว่าขาวอยู่หน่อยๆนะฮะพอดูภาพอย่างนี้นะครับ เปรียบเทียบกันเนี่ยผมว่า N1S ดูไม่แย่เลยนะครับ แต่ว่าความสว่างเป็นรองนะครับ ในบางซีนเนี่ยอาจจะไม่สามารถให้detail ได้ละเอียดเท่ากับตัวที่สว่างกว่า Vidda C1 เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2023 นะครับ น่าจะประมาณเดือนเมษาหรือพฤษภา แล้วก็อยู่ในตลาดเนี่ยได้ประมาณ 2 ปีนะครับ ก็เอาละครับ ตอนนี้ก็คือตกรุ่นไปแล้วนะฮะ
ที่สตูของ Tunn Gadgets นะครับ เราเก็บ Vidda C1 ไว้เราเชื่อว่าตัวเนี้ยมันเป็น reference ที่ดีเลย เป็นมาตรฐานที่ดีสำหรับโปรเจคเตอร์สมัยใหม่
ตัวที่ 2 นะครับ ณ ปัจจุบันประมาณต้นปี 2025 นะครับ มีเป็น JMGO N1S ออกมาขายแล้ว ออกมาทำรีวิวแล้ว ตัวนั้นจะเป็น N1S 4K นะครับ เป็น global version ในบรรดารุ่นต่างๆของ JMGO เนี่ย หน้าตามันจะค่อนข้างคล้ายกันมากครับ แล้วใน body เดียวกันนะครับ N1S ตอนเปิดตัวมาเนี่ย ประมาณปี 2024 นะครับ จะเป็น N1S ที่เป็น global version ความละเอียดนะครับเป็นแค่ Full HD และในจังหวะเดียวกันนะครับเขาก็ออก N1S 4K มาเพื่อตลาดจีนโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้ ส่วน Vidda M2 Pro เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เปิดตัวมาประมาณเดือนมีนาปี 2025 คือปีนี้เลย จะบอกว่าจริงๆ มันก็ออกมาไล่เลี่ยนะครับ แต่โมเดลมันจะดู fresh กว่า N1S เพราะว่ามันเป็นโมเดลใหม่เลย สิ่งที่แตกต่างอย่างหนึ่งได้เห็นได้ชัดเลยนะครับ คือ Vidda M2 Pro เป็นตัวเดียวที่เป็นเลนส์ใหญ่นะครับ
Throw Ratio อยู่ที่ 1:1
แปลว่าถ้าความกว้างของจอ 100 นิ้วคือ 2.3 เมตรนะครับ มันจะวางห่างจากจอก็คือ 2.3 เมตรเช่นกัน ก้าวเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะครับ ที่Tunn Gadgets นะครับคลุกคลีกับ Triple Laser ตั้งแต่ Vidda C1 ปัญหาที่เราเจอมาตลอดคือในเรื่องของการถ่ายภาพและวิดีโอ ภาพจาก Gemini Man นะครับ ด้านซ้ายมือดูเขียวสวยเลยครับ Skin Tone ของ N1S ดูดีมาก ส่วน M2 Pro นะจะค่อนข้างจะอมเหลืองอมเขียว แต่ทุกปัญหาที่บอกไปนะเวลามองด้วยตาเปล่านะ ภาพสวยกว่าที่ถ่ายวิดีโอออกมาเยอะมาก นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่Tunn Gadgets พยายามที่จะถ่ายภาพ แล้วก็ปรับปรุงการถ่ายวิดีโอให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้เราสามารถถ่ายทอดสิ่งที่ตาเห็นเข้ามาในคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆดูกันได้นะครับ แต่ปัจจุบันก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีครับ ปัญหาข้อที่ 2 ตอนนี้เราถ่ายโปรเจคเตอร์กับจอ ALR Black Crystal High Gain จอตัวนี้มีขนาด 160 นิ้วนะครับ จึงทำให้ผมสามารถถ่ายทอดภาพจากโปรเจคเตอร์ 3 ตัววางเรียงกันได้ แต่จอตัวนี้ปัญหาคือมันไม่สามารถที่จะกรองในเรื่องของ Speckle Noise ออกไปได้ เพราะฉะนั้นความสวยงามนะครับของภาพมันก็จะลดน้อยลงไป เพราะการรบกวนของ Laser Speckle นั่นเอง ปัจจุบันนะครับต้องยอมรับตั้งแต่Tunn Gadgets ทำคลิปรีวิวจอ GF1 ของ XY Screen และ Graysoft ของ Wupro นะจอ 2 ตัวนี้จริง ๆ มันรองรับเพียงแค่ Full HD เท่านั้น การกรอง Speckle Noise นะครับ คือถ้าเนื้อจอของเพื่อนๆมี texture เช่นจอ Fiberglass หน้าขาวหลังดำเนี่ย จอมันจะเนื้อไม่เรียบมาก ไอ้ความไม่เรียบเนียนเนี่ย ข้อดีคือมันสามารถซับ Speckle Noise ออกไปได้ทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่เห็น Speckle Noise จากจอที่ราคาไม่แพงมากนะครับ แต่ว่า GF1 และ Graysoft เนี่ยข้อดีคืออย่างน้อยที่สุดเพิ่ม contrast ให้กับภาพได้
คลิปหลังจากนี้จะเป็นจอ Speckle Shield รองรับ 4K
ตัวนี้นะครับคือ M2 Pro นะ เล่นกับกล่อง NVIDIA Shield ทั้ง 2 ตัวนะครับ ใช้ NVIDIA Shield ของมันเองนะครับ เพื่อความเสมอภาคแล้วกัน อันนี้คือ C3 Ultra อันนี้น่าจะเป็น Cinema เหมือนกัน โอเค test ด้วยจอ Speckle Shield นะครับ ซ้ายมือคือ Vidda M2 Pro ขวามือคือ Vidda C3 Ultra นะครับ ตัวท็อปสุดของปี 2025 นะครับ จากตระกูล Vidda ที่เอามาเปรียบเทียบเราจะได้รู้ว่าโปรเจคเตอร์ตัวละ 30,000 นะครับ เทียบกับโปรเจคเตอร์ตัวละ 5-6 หมื่น มันให้คุณภาพที่แตกต่างกันยังไง จอ Speckle Shield นะครับ เนื้อเป็นสีขาวนะครับ กลับกลายเป็นว่าโปรเจคเตอร์ที่ให้ค่าความสว่างน้อยนะครับ ให้ความมืดของฉากหลังได้ดีกว่า
แต่พอความสว่างไม่พอ detail บางอย่างก็หายไป
อันนี้ถ้าพูดถึงมองด้วยตานะครับ แต่ว่าถ้าผ่านในกล้องก็น่าจะเห็นลางๆนะฮะ
ย้ำนะครับ Tunn Gadgets นะครับในทุกคลิปที่เราถ่ายเนี่ยจะไม่มีการปรับสีในคอมพิวเตอร์นะครับแต่จะมีการปรับอุณหภูมิสีในกล้องที่ถ่ายเท่านั้น
โปรเจคเตอร์ที่มีความสว่างมากกว่านะครับ ก็จะให้detail นะครับในความมืดที่ดีกว่าเช่นกัน
Detail ในความมืดไม่ใช่แค่ความดำมืดของภาพ
ทั้งสองตัวเคลมขอบเขตสีไว้ที่ 110% ของ BT 2020 ด้วยความสว่างและ contrast ที่เหนือกว่า จึงแสดงภาพผ้าม่านด้านหลังได้ชัดกว่า
สิ่งที่ตามองเห็นนะครับ C3 Ultra จะไม่จ้าแบบในภาพ เช่นดูด้วยตาเปล่า หน้าของผู้หญิง C3 Ultra จะไม่ขาวโพลนแบบในคลิป พอดูกับจอ Speckle Shield นะครับ ไม่มี noise ของเลเซอร์รบกวน ทำให้เรารับอรรถรสของภาพได้เต็มอิ่มมากขึ้น
ด้านซ้ายมือนะครับคือ JMGO N1S ขวามือคือ Vidda C3 Ultra
N1S อยู่ในโหมด Movie Standard นะครับ ส่วน C3 Ultra เป็นโหมด Cinema เป็นค่า Default โรงงานทั้ง 2 ตัว จากที่ดูคลิปไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าจอ Speckle Shield ที่เป็นตัวกรองเรื่องของ Laser Speckle ได้เนี่ยเหมาะกับการจับคู่เล่นกับโปรเจคเตอร์ที่ค่าความสว่างไม่สูงมากนะครับ ผมว่าภาพดูสวยและมีมิติดีครับ ส่วนตัวที่มีความสว่างสูงๆเนี่ยนะครับ อย่างเช่น C3 Ultra เนี่ย ผมว่ายังไงก็ต้องจับคู่กับพวกจอ ALR Black ครับถึงจอผ้า GF1 หรือว่า Grey Soft นะครับ ของทั้ง XY Screen และ UPro ในห้องที่คุมแสงนะครับ ทั้ง JMGO N1S และ Vidda M2 Pro ถือว่าทำได้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับ Vidda C3 Ultra ที่มีค่าความสว่างอยู่ที่ 3,200 CVAA Lumen เนี่ย เท่ากับว่าความสว่างเนี่ยห่างมากกว่า 1 เท่าตัวซะอีก ก็พิจารณาตามงบครับ เพราะอย่าง Vidda C3 Ultra เนี่ยเราสามารถดิมแสงให้มันต่ำลงกว่านี้ได้ แต่ว่า N1S และ M2 Pro เนี่ยเราไม่สามารถเพิ่มความสว่างเกินกว่าความสามารถของมันได้ครับ N1S และ M2 Pro เป็นค่าความสว่างที่ค่อนข้างจะไล่เลี่ยกันนะครับ ลองดูฉากที่เป็นสีดำนะครับ พื้นดำเนี่ยมันดูเป็นเนื้อเดียวกันเลย เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ test ด้วยจอ Speckle Shield โดยค่าความสว่างจริงๆใน Spec Sheet นะครับ N1S จะได้ 1250 CVA Lumen M2 Pro จะได้ 1200 CVA Lumen แต่วัดค่าจริงนะครับ ตัว M2 Pro จะสว่างกว่าหน่อยๆนะครับ ด้วยระยะฉายที่สั้นกว่า มีความรู้สึกนะครับว่า Vidda Gen ใหม่นะครับ ตั้งแต่ M2 Pro มาเนี่ย ค่า default โรงงานนะครับ จะออกอมเหลืองหน่อยๆ แต่ก็สามารถปรับแก้ได้ไม่ยากครับ อย่างซีนนี้นะครับลิปสติกสีแดงของ N1S นะครับ ดูได้ใกล้เคียงกับเวลาเราดูคลิปในมือถือเลยฮะ แต่สีม่วงขององุ่นกลายเป็น M2 Pro ใกล้เคียงกับจอในมือถือมากกว่า เทียบภาพนิ่งให้ดูนะครับ ด้านซ้ายด้านบนนะครับเป็น M2 Pro ด้านล่างเป็น JMGO N1S ส่วนด้านขวามือนะครับเป็น C3 Ultra คือซ้ายเนี่ยเอาจริงๆครับมันมีความใกล้เคียงกันแบบมากๆเลยนะครับ ส่วนขวามือเนี่ยจากความสว่างที่มากกว่ามิติภาพเลยดูแตกต่างกัน Vidda C1 นะครับตกรุ่นไปเรียบร้อยแล้วครับแต่มีความสว่างที่เยอะที่สุดนะครับและเรื่องของ Speckle Noise ก็เยอะที่สุด จุดน่าสังเกตของ N1S และ M2 Pro เนี่ยมี HDMI ให้แค่อย่างละ 1 ช่องเท่านั้น ณ ปัจจุบันโปรเจคเตอร์ที่มีความละเอียดเริ่มต้นที่ 4K UHD เนี่ยเริ่มมี choice ให้เลือกเยอะมากขึ้น ถ้านับก่อน Vidda C1 จะออกนะ ตอนนั้นนะโปรเจคเตอร์ 4K UHD นะครับเริ่มต้นก็ประมาณ 5-6 หมื่น อย่างเช่น Horizon Pro 4K นะครับ แต่ณปัจจุบันนะครับ 30,000 20,000 ปลายเนี่ยเริ่มซื้อ 4K UHD ได้แล้วลองเลือกกันดูนะครับ หวังว่าคลิปของ Tunn Gadgets นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยตัดสินใจในการเลือกซื้อโปรเจคเตอร์ที่เหมาะกับเพื่อนๆ แล้วก็เรานะครับนำเข้า Vidda ทุกรุ่นนะครับ โดยมีการรับประกันอยู่ที่ 18 เดือน สนใจแวะมาดูตัวจริงได้ที่ Tunn Gadgets Studio ถนนเทพารักษ์ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ